เอาแล้วเอาแล้วไอ้ซ่าก็บอล ลองดูครับลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อใต้น้ำครับ โดนครับปลาเก๋าครับกับปลายางเราครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในคลองบ่อดานนะครับกำลังพายเรือไปบึงที่มีการเลี้ยงหอยแมลงภู่เหมือนในคลิปที่แล้วครับตั้งใจไปตีเหยื่อปลอมครับแต่วันนี้สี่ค่ำครับน้ำเยอะมากเห็นไหมครับ น้ำเต็มเลยครับปกติตรงปากตรงกลางนั่นมันจะ โผล่เป็นโคกนะครับตอนนี้น้ำทั้งนั้นเลยครับลองดูครับตีเหยื่อปลอมตอนน้ำเต็ม จะมีผลงานให้ชมกันไหมครับ เน้นใช้เหยื่อผิวน้ำนะครับเพราะว่าในพื้นที่ในหมายที่ไปตีนี่มันจะมีสายที่เขาผูกหอยแมลงภู่ครับถ้าเราใช้เหยื่อใต้น้ำมันจะเกี่ยวสายได้ง่ายนะครับ ไปครับลองดูครับวันนี้พายเรือเกือบ ครึ่งกิโลครับกว่าจะถึงหมายพายทวนน้ำด้วย หอบแน่ๆ ไปครับอย่ายอมแพ้ลุยครับ จะมีปลาไหมเนาะ ช่วยก็ผ่อนเขานาดนัด รอยซาตัว3 โลกัดเราสักที สวยสวยก็ผ่อนนะเขานาดเขานาดเขาทาเขาทา นี่นำลึกไง ป่าซะชอบอยู่ตรงนี้นะ มันที่เข้าป่าไว้ก็ผ่อนตางหัวหลงหลางไง เอาเลยทำไปเลยทำปื้อพอตีได้ไม่ปื้อ เขาทาเขาทา กัดต้ม เอาแล้วเอาแล้วไอ้ซ่าบอล เอาแล้ว เอาแล้วไอ้ซ่า บอล น่านะ มาแล้วครับ ภาษาครับว้า ในที่สุดครับผม ได้มาแล้วครับเดี๋ยวนี้อย่าตีมันนะ สากครับสากซ้ายสวยเลยครับ เอาติดไอ้นานเลย แป๊บหนึ่งครับ <laughs> มาแล้วสะหนึ่ง คนพายเข้าหน้าเรา สวยงามครับ สากครับไซส์สวยครับกับเหยื่อผิวน้ำนะครับนี่ครับ สวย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  กับเหยื่อเพนซิลเรานะครับไซส์สวยครับ ผ่านครับ <laughs> อุ้ยหลุดมือพอดี ป้าในกบอล มันโดดเลยนี่ สากครับไซส์สวยครับผมได้ปลาแกงแล้วครับ ตอนนี้ในคลองเราได้ปลาแค่ตัวเดียวนะครับขึ้นมาตี บ้านในไร่ต่อครับ ลมแรงด้วยครับวันนี้ เราลองดู <coughs> ริมคลองอีกครับลงบึงไปแล้วได้ตัวเดียว ลมแรงมากครับ เกือบไปครับ เกี่ยวกระเป๋าตัวเองครับ ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลายางดูครับ ปลายางผมใช้ตะกั่วหนักนะครับ เพราะว่าอยากให้ลงลึกๆครับ ลองดูครับ ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อใต้น้ำครับ ตะกั่วหนักนะครับ โดนครับปลาเก๋าครับกับปลายางเราครับ <laughs> ปลาเก๋าโอ้ กินปลายางนะครับเก๋าไส้สวยเลยครับ <laughs> ไม้เดียวเลยครับเอาจนได้ครับผม เมื่อกี้ลงเรือเป็นเหยื่อผิวน้ำตอนนี้เป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับนี่ครับ ปลาเก๋าไส้สวยครับกับปลายางนะครับใส่ตะกั่วใหญ่หน่อยนะครับนี่ครับ ผ่านครับผมทะลุเลยครับเบ็ด 3O ครับ กลับแล้วครับวันนี้ครับ ถือว่ามีผลงานนะครับ ล่องเรือตีเหยื่อผิวน้ำได้ปลาสากไปตัวหนึ่งครับเหยื่อใต้น้ำกับปลายางครับปลายางไม่เคยได้ปลานะครับ วันนี้ได้ปลาเก๋าไซส์สวยไปตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเราค่อยมาตีเหยื่อปลอมกันอีกนะครับ วันนี้ได้ปลา2ตัวก็ถือว่า ได้ปลาแกงแล้วครับ ไปก่อนครับคลิปนี้ สวัสดีครับ